ก็เป็นตาเขาบ่ได้เลยค่ะ
มาเร็วรถบัสมาเร็ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้พี่เชียว
สอหนุ่มทะเบียน
กูกับผักยังให้เจ้าแล้วเนาะ
มันเฮ็ดเสียงเท่า เพิ่นเปิดประตูให้ทางนี้เด้อครับ
ไม่ได้เข้าทางนี้เห็นบ่
แม่น เราว่า พัดลงเราว่ารถพ่วงกับเขาได้เพราะว่า เปิดหันมันสุดแล้วนั่นมันติดขอบ
มันสุดแล้วแม่สุดเท่านั้น ผมต้องถอยหลังโยกเอาแล้ว
โยกโยกเพิ่นว่าซุปหมอลำมาดูอยู่เพิ่นว่าเขาป้องนี่ว่าซั่น
เขาป้องนี่บัดนี้รถหมอลำจอดไหน
นี่แหละ
จอดน้ำถนนนี่แต่
แม่นแล้วก็เพิ่นสิหันหน้าขึ้นพุ่น
หันหน้าไปพุ่น
แม่นครับอันนี้หลังเวที
จอดน้ำถนนนี่บัดนี้อันนี้มันเลียนอ้อมได้ปะ
อ้อมได้ครับ
เลียนอ้อมได้เนาะ
ครับ
หมายว่ารถหมอลำจอดนี่โอ้งามไหมมัน
บาดนี้ ปองนั่น ว่าสิเข้าวิเคราะห์ปองนั่นมานี่แต่เพิ่นว่าเขามานี่ล่ะ พัดลงเพิ่นเปิดประตูให้นะเพิ่นว่าเอานี่
ตัวมันแล่นอ้อมได้อยู่แม่นบ่
ได้ครับ
คือรถบัสนี่จอดอยู่นี่เห็นบ่
อยู่นี่ขึ้นเพิ่น
ฮะ จอด
จอดเรื่องนี่
เจ้าต้องให้เราประเมินเด้เพราะว่าเฮาก็บ่รู้นำเพิ่น
ถึง เออ
นี่มันสิติดต้นไม้นี่ มาได้อยู่ดอกเนาะ
มาได้อยู่ครับมาได้อยู่ ยังมาได้อยู่แต่ว่ารถบัสนี่ปกติจอดในสนามพุ่นหรือว่าจอดนี่สนี่
ถ้าจอดนี่มันก็สิ
เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาก็บ่ได้ไป
บ่แม่นก็วิเคราะห์ช่วยกันล่ะถ้าจอดถนนนี่มันก็สิหมู่โฟแล่นอ้อมบ่ได้แม่นบ่ล่ะมันสิปิด เพราะว่าสนามมันกว้างอยู่ไหม
คิดว่าจะเป็นผู้เด้
คนเปิดประตูแล้วก็ว่าจัดการเอาแล้วก็มาเปิดประตูของผมก็ดันประตูใส่เรานั่นหั่น นี่เห็นบ่ทีมงานเฮามามันก็จะถ้าจอดไว้เลยมันก็สิเข้าใส่บัด
ถ้าจอดนี่มันก็สิขวาง
เอาบัตรเรียงไว้ก่อนมันบ่มันสิขวางนี้
แต่ว่าอันนี้มันก็สิบ่ได้นี่อันนี้มันก็สิค่าราคา
บ่แม่นบ่แม่นมันสิขวางอู่รถของโรงเรียนเพิ่นนี่นี่รถโรงเรียนนี่ แม่นบ่ล่ะ
แต่ผมขอมาจอดเขา
เข้าในเข้าใน
จอดเขาในปูนนี่กัน
ครับในปูนในปูนเขาใน
ย่างไหนค่อยว่ากัน
ถนนปล่อยให้มันได้แล่นโฟแล่นรอบได้
ว่ามันลง
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้
อืม
คนขับรถบัสกำลังไปโยก
อืม
ภาษาไทย
โยกรถ
กำลังไปโยกรถเพื่อที่จะเข้ามา
แล้วจะโยกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะโยกได้ไหม ตอนนี้จะจอดตรงไหนยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดนะทุกคนตอนนี้
เพราะว่ามันจะโยกได้ไหม
แอดมิดพ่อกันชัยรายงาน เราไปอาบน้ำดู
เดี๋ยว วิดอยู่วะวิดอยู่ดอก ให้มันตัด
ตูนเปิดได้เท่านั้นเมีย
ซ้ำนั่นน่ะ
ต้นไม้ยังอยู่แล้วเขาก็
งาไม่ มันต้องตัดก็แล้วคันเรื่องที่คันเดียวเข้าไปตอนนั้น
ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือหาไม้ขวางทาง
มาฮอดแล้วเบิ่งมันสิโยก
ราคา
เบี่ยงเข้านี่ได้บ่ครับพอเขาได้แล้วม้วนเข้านี่เลยได้บ่
ฮะ
ไปจั่งซี้ได้บ่
ลองมั้งลองมั้ง
สุดแล้วครับสุดแล้วมันติดกำแพงติดตึกหลังนั้นแล้ว มาแล้วครับคันแรก เพิ่นสิโยก ประตู มันติดครับ เลื่อนไป นี่มันได้ส่ำนี่เลื่อนมันติดตรง เสาตึก โอ้เบิ่งท้ายรถให้เพิ่นก่อน โอ้ยจะถอยเข้าไปแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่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  ฝีมือฝีมือ ไปแล้วครับ มาแล้ว สิไปต่อกับง่าไม้เด้อบัดนี้ ติดกิ่งไม้บ่ จังหวะมันบ่ได้ถ้าสิมานี่ก็บ่วิดตัว โพ หลังคา ห้อยเพิ่นตัดอยู่แต่มันสิวิดหลังคาเฮาบ่ล่ะ
นะ
มันวิดหลังคาบ่
บ่มีบ่เป็น
มานี่
เพราะว่า ออกความพูดจะได้ง่ายกว่าครับ
ป้อนเฮาไปหน้าก่อน ถอยเข้าบ่ ได้บ่
ยากยาก
ต้องแบบนั้นแหละครับ ไปข้างหน้าแล้วถอยเข้ามาบัด ฮะ
มีคนมาเบิ่งบ่ล่ะ
จังวะ
ครูถามไปก็มีคนรู้จักจักคน
ถามแถวนี้เพิ่นบ่ฮู้จัก
เออ
เมื่อกี้ก็ถามนั่น
ถามบ่รู้จัก
แต่ผู้จัด ซุมอันเพิ่นนั่นมันเป็นของอัน สมาคมของชมรม ผู้บริหารท้องถิ่นเพิ่นไหม
เมื่อกี้ถามครูครูก็บอกบ่รู้
ของ ว่าเพิ่น
บ่รู้ว่างานหยังเลย
ติดต่อใช้สถานที่เอาซื่อ
เขามาขอสถานที่ซื่อ
อืม
ขอผอ.พร้อมเด้ครูก็บ่รู้เรื่อง
เออ เออ
เอาส่วนหยังมา
ยากสุดท้ายฟาดประตูนะเลี้ยวก่อนนะ
ท้ายวิทย์แล้วครับ เนี่ยหลังคามัน ต้นไม้ ได้ มาได้อยู่ครับนี่ มา ได้ครับไปเลยได้ เลย ไปเลย มาเลยครับ มาได้เลยครับมาได้เลย ห่าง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  โอ้เก่งมากครับสุดยอด คันแรกครับ คันแรกเข้า เอาได้ครับ มาแล้วคันแรก เอาพี่น้องคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเลยครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอนหนุ่มทะเบียนเจียน Official ครับ